สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมโครงการบ้านเดี่ยวในย่านของประชาอุทิศ กับโครงการพฤกษ์ลดาประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ น่าอยู่เงียบสงบค่ะ และภายในโครงการนะคะ ก็จะมีการปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับภายในโครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครันเลย ทั้งในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย ดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ด และที่สำคัญนะคะ บ้านทุกหลังในโครงการนี้ เขามีติดสัญญาณกันขโมยให้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะได้บ้านที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย โครงการนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับชุมชน มีทั้งนะคะใกล้กับตลาดนัด Tesco Lotus Big C ค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษา อย่างเช่น โรงเรียนสารสาสน์วิเทศค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลด้วย ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมในคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดเก้าเก้าทับหกศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับ สอง ที่จอดรถด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันค่ะ เชิญเข้าไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ ที่บ้านนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ เป็นยังไงคะ บ้านกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าพื้นที่ของบ้านนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ในบ้านก็กว้าง และพื้นที่โดยรอบก็กว้างค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นสวนได้นะคะ และสำหรับในบ้านเดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นห้องรับแขกได้ ส่วนด้านในตัวบ้านตรงนี้นะคะ เราก็สามารถทำเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ วางโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ถึง แปด ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ ถัดจากมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมห้องครัวค่ะ สำหรับห้องครัวนี้นะคะ นอกจากเป็นห้องครัวแล้ว คุณสามารถวางเป็นเครื่องซักผ้าเป็นห้องซักล้างได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะมีการ built-in ตัวท็อปไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชม มีประตูเชื่อมต่อหลังบ้านได้เลย โบถึงบอกว่าห้องนี้นอกจากเหมาะเป็นห้องครัว ก็สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างของตัวบ้านได้เลยค่ะ ตรงข้ามกับฝั่งของห้องครัวค่ะ ก็จะเจอกับห้องน้ำชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ มีฝักบัว ซึ่งคุณสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งได้ค่ะ เดี๋ยวโบจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อนะคะ ไปชมห้องนอนกันบ้างค่ะ เราไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ข้างบนชั้นสองนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ เริ่มต้นจากห้องใหญ่ก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่ในส่วนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้จะมีหน้าต่างนะคะ เป็นกระจกบานใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ คุณจะได้รับแสงธรรมชาตินะคะ และก็ประหยัดไฟอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญห้องนี้กว้างมากๆค่ะ วางเตียงไซส์ขนาด หก ฟุตได้แบบเหลือๆ และก็สามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าไว้เป็นมุม walk-in closet ก็ได้ค่ะ และสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะ ที่เชื่อมต่อกับตัวห้องนี้นะคะ ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำรวมของบริเวณชั้นสอง ใช้ร่วมกันกับห้องนอนทั้งสามห้องเลยค่ะ ถัดจากห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมห้องนอนเล็กกันบ้างค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ แต่ว่าไซส์ไม่ได้เล็กค่ะคุณผู้ชม ก็สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ อย่างเตียงขนาด ห้า ฟุตหรือว่า หก ฟุตก็ได้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือๆ ไว้สำหรับวางเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่น อย่างโต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ ส่วนมุมนี้นะคะ ในห้องนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าเป็นส่วนด้านหลังของตัวบ้าน และบริเวณด้านหลังตัวบ้านจะติดกับบึงขนาดใหญ่ค่ะ คุณสามารถรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ คุณผู้ชมก็จะอยู่ในส่วนด้านหลังตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ที่บอกว่าเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วไซส์เขาไม่ได้เล็กเลยค่ะ และสำหรับห้องนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนอน หรือว่าเหมาะสำหรับเป็นห้องพระค่ะ เพราะว่าเป็นขนาดห้องที่พอดี และเป็นมุมที่ดีอีกด้วยค่ะ พร้อมกับทั้งห้องนี้นะคะ ที่อยู่ในส่วนด้านหลังตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นหน้าต่างที่รับลมได้ทั้งฝั่งด้านข้างและด้านหลังตัวบ้านเลยค่ะ
การเดินทางไปยังพฤกษ์ลดาประชาอุทิศ เก้าสิบ เริ่มต้นที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขับตรงไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ ขับตามทางต่อไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อเลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะได้โครงการนี้อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ชมในคลิปแล้วถูกใจอยากจะมาชมบ้านจริงค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าที่ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย ทั้งบ้านคอนโดมิเนียม หรือว่าใครอยากจะได้โฮมออฟฟิศค่ะ และอย่าลืมค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ